โอเคครับต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ Suvit TV รายการที่ปวดขี้นะฮะก็ดูได้นะฮะวันนี้คุณกำลังอยู่กับเกมกันดั้ม True นะฮะผม โอเค แม่ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น เพิ่งจะมาเล่นครั้งแรกนะครับผมก็ไม่ต้องสงสัยว่าเลเวลมันมาจากไหนก็คือเล่นไปแล้วแหละ ยังไม่จบ พูดตามตรงยังไม่จบนะ ว่าแต่วันนี้เราจะเอา ตัวนี้ไปไหนกัน
Camille's a man's name, and I'm a man!
เริ่มต้นใหม่นะครับผมชอบตัวนี้มากเลย ตอนเล่นนะฮะ
7 years after the One Year War, the Titan.
สำหรับตัวนี้มันต้องระดับง่ายนะครับ ผม
Prepare for the assault.
คานิว
You're making me a pilot? At my age?
แต่เดิมมันจะเป็นผู้ภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ที่ผมได้ยิน ที่มันเวลาออกตัวยูโวอสตา ดับเบิลเซต้า นี่ มันก็จะมีแบบ cutscene การออกตัวของมันด้วยนะครับผม แม่งโคตรเท่อุบาท
Gundam Mark II ready to launch!
กันดั้ม Mark II ออกตัวได้ เดี๋ยวตัวออกปฏิบัติภารกิจนี่อันดับแรกก็อวกาศก่อนเลย ฟัน โอเค
The Titans have launched a sneak attack.
โอเค อันนี้เราจะเอา
Engage enemy forces.
ไอ้หมอนี้ก่อนนะครับ
Hyakushiki can't budge until we form ranks.
Camille, if you can take down those mobile suits, the enemy field is ours.
เดี๋ยว ชุบ โอเค ตายไม่โคตรเร็วนะครับผมแต่ ก็ต้องตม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  ไม่ตายสักที โอ๊ย หนักหน่วงมาเลยนักหนา1 2 3โอเคทำไม่ตายมา
Camille doesn't fly like a rookie pilot.
มันก็จะมี การเลือกเลเวลให้เลเวลหุ่นเราด้วยนะครับ โอเค
He's under fire from the Titans.
เดี๋ยวขอจัดการพวกนี้ก่อน เอา
Lieutenant, I said it was dangerous! I guess there's no way she could possibly hear me.
โอเค โอเคไปด้านขวากันก่อนนะครับผม เจ้า เข้ามาแล้วอย่า
I sent Opoly and Robert to protect the head.
cutscene นี่โคตร จะอันนี้เลยนะครับเกมกันดั้มภาค2ครับผม
Now I'm going to support Emma.
ถ้าเล่น P3 นี่ก็จะมีเซต้ามาด้วยนะฮะ
Dummy!
ต้ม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  เอ้ โอ้ เราสามารถเวลา พุ่งไปเนี่ยก็คือสามารถกด A แล้วก็ S ด้วยได้ด้วยนะครับผมถ้าใครปรับ ถ้าใครเล่นจอยก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับผมจำได้ตอนเด็กนะ โอ๊ยจะหนักหน่วงหนักหน่วงมันเลยนักหนาวะ
You've gotten better, Camille.
โอเค ทำให้ตายก่อนครับทำให้ตาย โอ๊ะ โอเค ตรงไหนอีกมีตรงไหนอีก พวกนี้ยังไม่สมทบทานโอ๊ย โอ๊ย
Wait, dummy!
ย่อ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  โอเคโอเค เราไปด้านบนก่อนนะครับผม รู้สึกว่าจะมีพวกที่เหลือ อยู่ ถ้าเกิดมันมีการทาสีให้ด้วยนี่ผมจะไม่ว่าเลยนะ อยากให้มันทาสีมั่งอ่ะ ก็คือเกม SD ปิดไปแล้วนะครับผม ก็เลยแบบไม่มีเกมอื่นเล่นแล้วนะครับผม ก็เลยสรรหาเกมมาแคสดูนะครับผม ก็อย่างเช่นเกมกันดั้ม 2D นะครับผมก็แคสไปแล้วนะครับผม ก็จะมีภาคใหม่อะไรตามมานะครับผมก็จะลอง
Wait, dummy!
โอ้โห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  โอ เค ยิงโดนมันเนี่ย ไม่โดนด้วย มันอยู่ไหนวะเนี่ย ยะ โอ้ โอ้ โอเค มันจะบอกให้เราไปฆ่าตัว ไหนก็
There's a defense commander on that field.
นะครับผม
You'll have to beat him to take it.
ตัวไหนเก่งตัวไหนเก๋ามา ตัวไหนเก่งตัวไหนเก๋ามาลูก ตัวไหนเก่งตัวไหนเก๋ามาลูก เอ้ยเลือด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 แมป นี่ไหนตัวไหนเก่ง ยิงแล้วก็เสร็จ นี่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 แน่นี่แน่ เลือด ไหนตัวไหนอีก เปี้ยงเขาให้อุ้ย โอ้โอ้โห นี่แน่นี่แน่อะไร บังอาจบังอ๋อ ปิวเลย ปิวปิว มานี่โอ้ยทำอะไรกับ
Camille, you did great!
ไป
Nice work, Camille! The field is ours now!
ไปแล้วครับ
Even if you don't see a defense commander, a field might be taking orders from him.
ตรงนี้อะไร
In those cases, defeating the commander will give you those fields as well.
ทีมพวก เรานี่หว่า อย่า
Another pointless death!
ไหน คนไหนเก๋า
You're one amazing new type, Camille.
เอ้ยโอ้ ตายไปทั้งฝูงนะครับ ตายทั้งฝูงนิวเคลียร์นี่ มันแรงมันแรงมานี่ ตัวไหนไม่โดนกูก็ยิงมั่วอย่างนั้นแหละ โอ๊ย ตัวไหนมา โอ๊ย
Wait,
อย่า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  ไหนตัวไหนเก่า ตัวไหนเก่า ตัว โอ๊ย ตัวไหนเก่ามา ตัวไหน ตัวไหนเก่ามาลุก มา
Camille, you did great!
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตอนนี้เอาเวลก่อนนะครับผม เอาสักด่านแรกก่อนนะครับผม โอ้จะหนักหน่วงอะไรนักหนาวะ หนักหน่วง หนักหน่วงหนักหน่วง หนักหน่วงหนักหน่วง โอเคไป หมดยัง เดี๋ยว กดตัวไหนวะ <laughs> โอเคโอเคมาละ มีตัวไหนจะให้ทำให้ตายบ้างไหมครับ ตัวไหน โอ้แหลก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  โอ้
Wait, dummy!
เลี่ยงไป เดี๋ยวเพื่อนข้างบน หาแล้วชิบหายแล้ว มาแล้ว ตัวไหนจะเก่ามั่ง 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 โอเค 1 2 3 4ต่อโอ้ย เดี๋ยวของ โอ้เลือด ชีแปงจ้ะยะ
Wait, dummy!
ยะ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  ยะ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 เร็วยะยะ ต้ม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  ต้ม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 ตาย อะไร อะไรอะไรตัว ต้ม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  ไหนไหนมีตัวไหนเขา1 2 3ตัวไหนเก่ามาลุก มาลุกลุก1 2 3ไหนไหนไหนเขา โอ้ ไหนไหนไหน ไหนเขาอีกตัวไหน ยิงแม่งเลย
Wait, dummy!
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยหนัก หน่วมหนักหน่วม หนักหน่วมหนักหน่วมลูก
Impressive work, new type!
ใช้ มีตรงไหนบ้าง
Lieutenant Emma, pull back!
ตรงไหนไปอีก
I've got no choice now. I'm going down to Jaburo.
ตรงนั้น
You should listen to the space noids here.
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อีกเหรอ ตรงนี้อีกเหรอเดี๋ยว โอ้โหแหลกตรงนี้เข้ามาในนี้แหลกเลย
Enemy mobile suits!
Prepare to repel mobile suits.
เข้ามาใน
All hands, level 1 battle stations.
มันบอกให้ เราไปทำลายเอ้ยตัวอะไรวะ
I'll go on ahead of the fleet. The Titan's second wave is already here.
กูเห็นตัวอะไรผลักกู ทำอะไรดีๆนะลูก เขียนรีบไปครับ
Don't you get it yet? You can't beat me! Ever!
ไป
Camille,
ไป
you did great!
ไปตรงนี้ครับ โอเค ไปตรงนี้ยาว นี่วิธีการถ้าเกิดยิงได้นี่ อะไรอะไร
Thank you for coming all the way to Earth, but I'm fine.
อะไร แป้งแป้งแป้ง
Mobile suits aren't exactly pushovers in ground combat, Lieutenant.
อะไร
Protect the Argama.
เฮ้ย
Prepare for atmospheric re-entry.
กูอยู่ตรงนี้แล้วแท้ๆกูอยู่ตรงนี้ โอ้ กูอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ต้อง เข้าเอ้ย ต้อง อย่าถือดาบอย่าโกงกูโกงแทนโอ้โหต่อยเลยเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนักหน่วม หนักหน่วมอะไรนักหนาไหนไหนไหนเดี๋ยวกูขอดูหน้ามันก่อน โหดเลยโหดเลย ปล่อยไปสัก กับบันหนึ่ง ไหนมีตัวอะไรอีก โอ้ ยะ
Wait, dummy!
นี่นี่นี่ไหนนี่ไหนนี่ไง นี่แล้วก็ ซ้ำเติมสี่นะ โอ้ โอ้ หนักหน่วมอะไรนะ หลบทำไม โอเคเหลือด้านล่างนะครับผม สู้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 เหรอไหน โอเคด้านล่าง เจอของมาดีเลย เลือด โอ้โหเพื่อนก็สู้อยู่คนเดียวทำไมกู เจ้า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 เอา เนาะ หลบอะไร เดี๋ยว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  เรื่องหนักหน่วงอะไรนักหนา มีที่เหลืออีกไหม
Impressive work, new type.
นิ้วใช้
All units, prepare to enter the atmosphere.
โอเค
Never mind the enemy. Just get the mobile suits onto the ground.
Roger! Landing force, head for the drop zone!
เฉียเลย250แล้ว โอเคเป้าหมาย คืออะไรเป้าหมายคือ กูอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ แล้วมึง
This is Opoly, entering atmosphere.
โอเค
Roberto, heading down.
โอเคไปตรงไหนตรงไหน ใช่ไหม
Argama, full combat speed. Let's get out of this quadrant.
ตรงไหน
Godspeed to you all.
มาแล้ว เอา
Is that a Gundam Mark II?
เฮ้ยเฮ้ย
Slow down.
เฮ้ยเฮ้ย
This place is dangerous. Watch the gravity.
โอ๊ย เฮ้ย
We can make that work for us.
ไอตัวนี้พวกนี้คุ้นๆ พวกนี้คุ้นๆว่ะ เพื่อนกูก็หายไปด้วย โอ้โห นี่กูต้องสู้กับพวกมึงคนเดียวใช่ไหมเนี่ย แล้วก็มีเพื่อนมีแค่ นิดเดียว
Wait, dummy!
มีแค่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวด้วยนิดเดียว นี่อะไรอะไรเล่า อะไรเล่า สาม เจ้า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  เสียบ โอ๊ะ ไหนส่งพี่น้องกันไหน ใครอยากเก๋าเก๋า
We can't hit them, so close in and deploy beam sabers.
ใครอยากเก๋า
He's too steep! Doesn't the pilot realize he's going to burn up?
1 1 2 3 1 2 3 1แม่งเน้นเน้น
Out of my way!
อ้าวฟันแล้ว อะไรอะไร เอา กดพลาดต้องกด S
Damn!
เอ้ยขยับขยับ ขยับขยับดิเว้ยขยับ ขยับดิเว้ยโอ๊ย
Die!
จะ เจ้า
Damn! That's it!
เจ้าเอื้อตกลงไปแล้ว เหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว ไหน
Jared, you coward! Now I can't shoot!
แค่ละ นี่แน่
Quattro, entering Earth's atmosphere.
นี่แน่
I'll go first, Camille. Don't chase him too far.
โอเค
Wait, dummy!
นี่แน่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 
Die!
นี่แน่ เตะเตะเป็น combo เตะเป็น combo อย่า เสียบก็ให้
If you kept your distance, you wouldn't have been hit!
You what the heck เหี้ยอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็คือ cutscene มันก็จะตกลงบน โลกนะครับผม
I'm running out of steam here. Camille, beginning atmospheric descent!
ซึ่ง ผมก็เคยเล่นมาแล้วแหละ นะฮะตอนเด็ก Mission Complete นะฮะ เยี่ยม เวลาเล่นเป็นเท่าไหร่ หักนิ้วก่อน <laughs> เหนื่อยมาก
How many made it down in one piece? Enough to take Jaburo? Lieutenant Quattro landed ahead of me.
โอเค เราได้เลย เลเวล3นะครับผม โอเค save โอ้ save ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะฮะผมก็ไปหาโหลดกันได้นะฮะผมเป็นเกม PS2 นะครับผม
Ayug painstakingly plots out an
เดี๋ยว โอเค part หน้านะครับผมก็คิดว่าจะมาเล่นตัวนี้นะครับผม
The name's Judo, in case you didn't know.
เซต้านะครับผม เพราะว่าด่าน2นี่มันต้องเล่นกับตัวใหญ่นะครับผม เพราะว่าผมนั้นไม่เคยผ่านมันเลยฮะ เกือบจะผ่านแล้วแบบเพื่อนก็มาแบบอะไรวะ มาตายก่อนเวลา เฮ้ยกำลังใช้พลังบีมสุดท้ายเลื่อนน้อยๆโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จุ๊บๆแน่ เสร็จแน่